โอเคมาครับรถธรรมดาที่ สองศูนย์สอง จาก พิษณุโลกไปกรุงเทพหัวลำโพงครับ เจรถ จี เค สี่ห้าห้าแปด ครับ
ที่นี่สถานีบางนาที่นี่สถานีบางนาทั้งวันสถานีที่จะลงสถานีบางนาเปิดสอบโดยสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมาโดยจากขบวนรถได้ถูกต้องด้วยนะคะขบวนรถจอดที่เป็นชานชาลาที่หนึ่งสถานีเป็นขบวนที่เราได้ลงขบวนที่สองศูนย์สองเป็นรถส่งผู้โดยสารจากสถานีพิษณุโลกไปทางสถานีกรุงเทพมีตรวจเส้นการโดยสารและที่จัดที่นั่งภายในขบวนรถไปได้เรียบร้อยด้วยนะคะขบวนนี้ว่าจากสถานีบางนาเวลาสี่ส่งผู้โดยสารที่สถานีวังชุมแสงสถานีทองประกอบไปสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ
สวัสดีครับ เห็นแล้วครับมาสองสองศูนย์สอง เมื่อคืนหกสี่สองเข้ารังสามเลย
เหรอคารังสามเลยเหรอ
อืม อืม
เหนื่อยเลยพักผ่อน
ก็นี่ขบวนสิบแล้วก็นอเจ็ด
เหรอเหนื่อยพักผ่อนก่อน
สองขบวน อืมไลฟ์สดนะหัวหน้า
ฮะ
มันคือไลฟ์สด
ไลฟ์สดด้วย
เออสด
ยอดเลย
ไลฟ์สดเฟซ